สำหรับ All New Ford Ranger ที่เตรียมจะเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้นั้น เริ่มออกวิ่งทดสอบกันบ่อยขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ตัวรถนั้นอยู่ภายใต้สติกเกอร์พรางตัว แต่ความชัดเจนของส่วนต่างๆของรถนั้นก็ถูกเผยออกมาเรื่อยๆ เช่นดังภาพล่าสุดที่ถูกถ่ายโดยเจ้าของ Facebook ที่ชื่อว่า Big Big Jaruwat นั่นแสดงให้เห็นรายละเอียดของรถเพิ่มมากขึ้น โดยภาพดังกล่าวนั้นเป็นกระบะ Ford Ranger สาม คัน ที่มีรายละเอียดแตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยคันซ้ายสุดนั้นคาดว่าจะเป็นรุ่นธรรมดา เนื่องจากตัวรถนั้นมาพร้อมกับยางดอกละเอียด พร้อมกับล้อแม็กปัดเงาสีทูโทน โดยมีการตกแต่งน้อยที่สุด ส่วนคันที่สองนั้นล้อแม็กจะเป็นแบบพิเศษ พร้อมยางออเทอเรนดอกหนาขึ้น มีการติดตั้งโรบาร์สีดำตรงกระบะท้าย และคันขวาสุดนั้นคาดว่าจะเป็นรุ่นท็อปอย่าง Wildtrak ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษแบบจัดเต็ม จะเห็นได้ว่ากระจังหน้าของรถนั้นแตกต่างจากสองคันแรกอย่างชัดเจน ไฟหน้านั้นเป็นเลนส์แบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ล้อแม็กลายพิเศษปัดเงาสีทูโทน พร้อมยางดอกละเอียด มีการติดตั้ง sport bar สีดำตรงกระบะท้าย และ rack หลังคาสีบรอนซ์ที่สำคัญหากสังเกตตรงกระจกมองข้างนั้นจะเห็นได้ว่ามีกล้อง ซึ่งจุดนี้ชัดเจนว่าตัวรถจะมาพร้อมกับระบบมองภาพรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาแน่นอน โดยทั้ง สาม คันนั้นติดตั้งป้ายทะเบียน ที ซี สำหรับวิ่งทดสอบในประเทศไทย และทั้งหมดก็เป็นการอัปเดตที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ กดไลค์และกดติดตามในตอนนี้เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตใหม่ๆ